สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ครับแม่แพรวนะครับ เพิ่นก็โพสต์หวานอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็แซวนะครับ ก็คือว่าในซีรีส์ของเราหล่ะพี่น้องนะครับ ก็มีน้องซันมาเป็นพระเอกนะครับ ล่าสุดนะครับก็ลงคลิปแบบว่าอ่าจิ้นกันครับพี่น้องก็คือหวานๆกันนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็มี FC เพจฝั่งนั่นนะครับ เอาไปลงนะครับ แล้วก็มาแซวบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับว่าบอสบิ๊กเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเจ็บไหมรู้สึกหึงหรือเปล่าประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ล่าสุดก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าเบยเจ้ผิดกระบูนคักๆไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนสันพี่น้องนะครับกระแซวบอสบิ๊กว่าผิดกระบูนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยผิดกระบูนในส่วนของเพลงของอ่าปูวีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปนะครับก็มี FC ฝั่งนั้นครับเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็บอกว่าน่าฮัก บางคนก็บอกว่าคือสิผิดกระบุญบ่อยแท้นะครับแซวบอสบิ๊กอีกแล้วครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าผิดกระบุญรอบนี้บ่มียารักษาเด้อค่ะเจบอกสัตพี่น้องนะครับ ก็คือเจบอสนั่นล่ะพี่น้องนะครับ แต่เพิ่นพิมพ์มาบอกนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าละอุพอตายบ่อายเว้าสันพี่น้องนะครับ ก็คือเอาเนื้อเพลงของภูวีนะครับ มาแซวกับทุกท่านครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจื้อบ่ผิดกับบุญนะคะนะคะนะคะ แล้วก็หัวเราะนะครับ คนนี้ก็บอกว่าบ่ผิดดอกกับบุญดอกสันพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคือสิบิดกับบุญบ่อยแท้นะครับ ทุกท่านครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเนี่ยก็ถึกแซวถึกแซะอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี FC หลายคนนะครับบอกว่าเนี่ยเวลาเขาไม่แซะก็ไปแซะเขานะครับ เวลาเขาตอบโต้มาก็หาว่าเขาเนี่ยตอบโต้นะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ยายเจ้าอย่าพิมพ์หลายนะครับ อย่าไปแซะคนอื่นนะครับฉันเบิงแต่ฟังเจ้าเนี่ยก็เบิงไปโลดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าน่ารักมากค่ะนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าแม่แพรวกับน้องซันเนี่ยสมกันจริง ๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าซื้อบัตรล้อกลุ่มปิดเด้อนะครับ FC ฟังนุ่นก็มีทั้งแซวนะครับ มีทั้งเชียร์นะครับ แล้วก็มีทั้งหวังดีนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เป็น FC แค่บางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับบ่แม่น FC ทุกคนครับ FC แม่แพรวหลายคนหลายท่านก็อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยขึ้นดีกับแม่แพรวกับพี่น้องนะครับ ก็คืออย่าอย่าไปเหมารวมนะพี่น้องนะครับ บางคนบางท่านเพิ่นก็ดีอยู่ครับทุกท่านครับ นั่นแหละหนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ว่ามีเรื่องแบบซี่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดมาก็คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ